ละ อย่าสวาสันวาสิเถอะเนาะ เว้าแบบลูกผู้ใส่ตรงไปตรงมาแล้วเนาะบ่ต้องอ้อมค้อมละอืม
เออ
เอาข่อยซะ
เจ้า ตรงกับตรงโพด สัมฟาดฟุตบอลแค่ขางฟ้าฟงมาถือเจ้าของบุบรวดไปนี่แหม่
เอาซะ
บ่ บ่เอาดอก
คือบ่เอาข่อย
จักสิเอาจั่งใดล่ะเนาะ เจ้ามีเมียแล้วแหม
เบิ่งมองไหนว่าข่อยมีเมียเอา
หูเจ้าเดะย้านกะด้อ
เอาหูย่านนี่เสียพระเจ้าตัวนี่ไหม
วะพระเจ้ายังสมาธิญาณข้างเดียว
เอาพระเจ้าข้างเดียวเว้ย
นะ เขาว่าสักว่าแสดงตอนว่าเจ้าบวชเจ้าต้องแถหัวเครื่องหนึ่ง
อ่า
เครื่องหนึ่งไว้แต่เหตุบาปคือหมายความว่าไว้ทะลักถวยวัด ก็กินขอแรงแม่นบอก
ว้า นี่มาหาเว่าละ
โคตร
มาหาเขารักสวยวัดสวยว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นฉีกขโมยเถอะบ่เลย
นี่มูบวชพร้อมกันเตี้ยตีกองนี่ เตี้ยบอกสู่ฟังอยู่
รักแต่บักเสียที่ล่ะ
ว่าจะคำมาแรงมาว่าสันโอ้ยคุ้มผ่าผืนยังไงใช่เหรอถวยซ้ำน้ำมาก่อนพ้นใจน้ำร้อนนี่ปุ่งปุ่งยางดังสวดสวดหมาเฮาเป็นฟอดไปเลยเลย
เข้าบ้านน่ะ
ลักเอาถวยเอาซ้ำไปไว้บ้านเจ้าของ
นาน
โอ้ยมาสังหาขายหน้าขายตาน้องนุ่มมันเลยนี่แม่
บ่ขายดอกข่อยเห็นพอแห้งเราไปเบิ่งอยู่เฮือนแล้วติว่าว่าถวยบ่ว่าบวงบ่ว่ากะละมังบ่ว่าเหยียกน้ำบ่ว่าโถ
ไงบาปได้ละ
โอ้ย เนาะเนาะคนก็สิว่ากูละเนาะหั่นเนี่ยเนาะ
บ่ว่าจังได๋ว่าพอแห้งแล้ว
เจ้าสังเกตบ่ไหนว่าถวยวัดเอา
มันมีเครื่องหมายตัวเขาเจ้าเขียนว่าแหวนไว้ใต้ก้นถ้วยก้นบวงเมิดนั่น
เอา ว่าแหวนอักษรย่อข่อยได้ไหม
ย่อมาจากไส
ว่าใหญ่ได้ไหม
โอ้ยบอกว่าไงเออ
ห่วย
เลี่ยนมาแต่ไสวะ
เลี้ยนมาจากไสวะโอ้ยเขาว่าสันผู้ใดก็สิตู้ได้ตัวสัน
เออ
ดีเตี้ยว่าว่าเตี้ย
ห่วย
ฮะคือกันนะกูก็สิตั้งท่าคือกันนะวะ
แม่นอ้ายแม่น
เฮ็ดบุญหาพ่อเฒ่ากูนี่ละขนถวยมาจากวัดกูก็สิวอหน่องคือกันนะวะ
ควายกันสิไปตะเศร้าเลยมื้อนั้น
ว่า
ข่อยสิไปเถียงเอาของวัด
เออ
ของผมนี่วอจอยนี่ฮ่า
เข้าได้แล้วไปปั่นกันอยู่บุญนอศาลาบุญเนาะ
ละละละ
ทางบ้านบุญ
อย่าไปสนเสียงนกเสียงกาเฮาเว้ากันเป็นกันในเฮา อย่าสว่าสันวาสีเถอะเนาะคันได้กับอ้ายนี่อ้ายสิผ้าหางผ้ามีเด้ผ้าเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านหลายอ้ายสิผ้ายายมาทำงานอยู่ในกรุงเทพแพลาเอ้ย
โอ้มาเฮ็ดหยังสมสิรวยมีเงินล้านไว้เถอะละเอา
มาหาไผ่ปิ้งขายอ้าย
เนาะ บ่อุ้ยอนาคตมาเป็นแต่สดใสแห้งแต่หามเอ้ย
ฮะ
ก็บ่ถามข่อยเนาะข่อยเห็นพอแห้งแล้ว
เห็นหยัง
พอใหญ่หนึ่งเมื่อวานนี่
เป็นหยังล่ะ
ฝนตกลิ้นน้ำนางขายอยู่ฟุตบาทนั่น
เออ
นางกำลังสิขายอยู่หมากัดกันมาแต่ใส่บัว ไล่กันมาจะมาขวางกระยังไข่เราไม่ซาซ้ายไปหมด ฟ้องก็บ่ฟ้องทั้งเงินฟ้องลงไปบนรถเมล์มันแล่นเหยียบมุนหมดเลยเนี่ย
โอ้ยจะแบบกำ
เรานั่งไห้อยู่ข่อยขึ้นเลยตนข่อยจกทุนให้เราไปสี่สิบห้าสิบบาทพุ่น
โอ้ยก็จะไปขายมันอื่นก็เป็นนอกไปขายไก่หมาเว้ย
ไผสิจะว่าทางหมาแล่นกัดกันมาหัน มันบ่แบ่งเขตไว้เด้เดี๋ยวมันเป็นลู่ไผลู่มันเด้นั่นหมาบ่นี่ไม่ฟังแต่ว่าหมาอันตัวเว้ย
เออมันมาเป็นแข่งกีฬาดิที
เอ้ย
บ่เป็นหยังน้อง
เฮ็ดได้เอา
เขาต้องอ้อมค้อมกันนั่น
อ้อมข้อมแบบไหน
คอยเสียเจ้าถือเสไล่หมาก็ได้คอยเป็นผู้หาน้ำก้นก็ได้
เบ้ยเต็มใจไปไล่หมาอยู่ที่ละนั่งถึงหมาวอมากกว่าผัวกับเมียไปคนละทางอีกแล้ว เอาเขาสิเตรียมใจไปกับเรากับบ่ได้ว่า
ละ เอาข่อยซา
บ่บ่เอาดอก
เนี่ยตีบนไหนตีไอ้บนไหนตีว่าไอ้ผู้ใหญ่กับสบอคนดีกับคนดีคนดี
พูดล่ะ
ตีละเนาะ
ตียังไหน
หน้าก็ย้าน
อะ
หูก็ย้านข้างก็ย้าน
ห่วย ขันเจ้าสิตีสั่นมันก็บ่อึดแล้วตั้งแต่แนวยันแม่เนาะ
เฮ้ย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 
แม่หยังเอกแม่หยังเอกย่านแม่หยังเอก
เอาเสียกะยันเนี่ย
แม่นอยู่ดอกละ เจ้าเบิ้งเบิ้งจังไหนเบิ้งคนคนผู้ใหญ่นุ่งเสียพื้นใหญ่มันก็ย่านตัน นี่คันผู้ใหญ่ปานนี้ไปซื้อเสือเด็กหน่อยมานุ่งมันก็สิแค้นตักอักจังแบกแหลงทงจังสิตะลอย
อ้ายมันคนผู้ใหญ่ตัวละ
เออ
แมนยี่ดอก
เสียกะใหญ่
เออ
โตกะใหญ่เด้
แมนความเล่า
ขากะใหญ่จังวะ
เออเฮ้ย
ใหญ่กะใหญ่จังวะ
เอออาจารย์เฮ้ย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 
ไม่หยังอีก
เอากางเกงกะใหญ่หน่อย
เอ้ยเอา
หยัง
ข่อยฟังอยู่นี่มันเป็นจังไดบุผู้สาวเขาคือสิบ่มักเจ้าดอก
เสีย
สิบความเศร้าความเขาก็บ่เขาหูเขาคำหนึ่ง บ่ได้ยินบ่โบราณเพิ่นว่างัวควายบ่กินหญ้าแม่นสิคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแม่นสิตีกระดังเวอร์
เนี่ยตัวยังเห็นบ่ได้ตีมันได้ล่ะ
ความหมาย ข้าเจ้าบ่เต็มใจจะไปบังคับข้าเจ้าเถาะ เล็ดโตนอ่าวจอยเนี่ยฟังทั้งนั้น
เปียง
ล่อคิ้วว่างอยู่เลยนั่น
ถ้ากีบสาวสมบ่ได้
ถ้าจีบสาว
โอ้ยจักเด้อฮะเนี่ยบ่จักว่ารถห้างสิมาต่อทะเบียนเบียนไม้น้ำมูฮะเนี่ย
ต่อไปสละพ่อได้แก้เขาแก้น้ำ
โอ้ยไปเฮ็ดมันข้างบ่อื้อซาคันปานนั้น
เฮ็ดข้างมังอึกก็บ่พอสิคุ้มดอก
แมน
หกเฮียนหกสั้นซื่อๆมันบ่ได้แก้เขาแล้วว่าไว้แต่แก้อันแนวสีเขาก็ได้แล้วว่า
เอ้ย เออแมน
สมือคนมันบ่ฟาดเขานะ
เอ้ย
แก้เครื่องสีเครื่องปั้นไปรถสบายดีแล้วว่าเอาตั้งแต่เอาแต่คัดสีมันก็พอแล้ว
เฮ้ยเจ้าคือหัวจักคักแท้ <laughs> อ้าย
หืม
เสียน้องนี่เด้อ
ข่อยมันตั้งสนับสนุนคนอยู่ตัว
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเฮ็ดบุญกฐินหากองกระสู่หาลูกหาเมียคนบ่ได้มันได้กุศลหลายคือสิตายจัง
เอ้ยอดว่าเนี่ย
ปแต่แต่ผู้ใดเฮ็ดถูกในทางที่ถูกที่ควรโอ้ยข่อยสนับสนุนเจ้าเอา
เออเออ
ข่อยบ่มักแต่คนตั๋วคนตอนละ
ผมบ่ตัวหรอกพี่
คันคนตั๋วคนอย่ามาคบกับข่อยหนีไปไกลๆเล่นแว่ของเฮือนข่อยข่อยยังบ่ให้กินน้ำได้ฮู้จักว่าตั๋วนี่
ครับครับ เอ้ย
กล้าเว้ากล้าได้กล้าเสีย
ครับ
เอาโลดขาดเขินเงินทองมันนอนรู้ลับๆอยู่กับป้าปุ๊กยืมโลดยืมข่อย้นั่น
โอ ยขอบคุณล่วงหน้าเด้ออีพออายพี่เอ้ย
<laughs> เว้าไปโลดข่อยบ่นั่นดอกนับหนุนเมื่อน่ะ
เอ่อ นับหนุนเด้ออย่าว่าสะของมาได้เบ้าเด้อ
เออเอาเว้าแล้วก็รับคือเก่าน่ะข่อยนี่
ต้องรับดิ
อืม
บ่รับก็ได้เจ้าดิ
บ่มันคนสิไปลืมความเว้ามักง่ายปานนั้นเลยล่ะนี่
เอ่อ
คนเฮามีสัจจะตัวเอา
ลา
คือกันกับน้ำไหลทมออกจากปากเสียวขึ้นบ่ได้หรอก
บ่ขึ้นบ่ได้
ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่อยู่ดีๆนะ
คือมัน
ไทบ้านเขาสิเสียก็เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ข่อยมาเป็นซื่อๆก็
พี่เนี่ย โอ้ยอย่าเป็นนะพี่มันยากเด้เป็นฉีปากคนนี่สิดอกดีไปได้เขาก็บอกว่าเขาดี
ให้ละ แมนอยู่แมนความเจ้าน่ะ
เป็น
เมียข่อยก็ว่าคือกัน
พี่เนี่ย
คันเป็นผู้ใหญ่บ้านมันยากหลายอย่างหลายแนวเป็นขี้ปากขี้ความบอกก็เฮ็ดดีไปได้ก็บ่ว่าดีดอกอีหยังอีหยังว่าซั่นสมมติงบประมาณว่าท่านมาจังซี่ไทบ้านมันเรียกร้องก่อนจังซี่จำเป็นเฮาจะต้องได้จกเงินออกก่อนแต่ปะนะก็หาว่าเฮากินน้อยกินใหญ่อยู่เด้มีส่วนนั้นส่วนนี้ตัวเศษเลยเป็นจังซั่นจังซี่หลายปากหลายความเลยข่อยบ่อยากเว้าก็ยังว่าที่แรกข่อยว่าสิเป็นอยู่ดอกสมัครว่าหันเลยเขาเจ้าส่วนข่อยสมัครข่อยว่าสมัคร เจ้าบ่มักน้ำข่อยสิเอา <laughs> พ่อบอกแปลกเป็นหยังอ่ะ ไม่หยัง
เศร้าเว้าแล้วบ่
เศร้าหรอ
เศร้าเป็นเศร้าเด้อ
เออ
ศูนย์ขึ้นบ้านนี่บ่ได้ว่าผู้ใดเด้
<laughs> ข่อยเจ้าว่าเจ้าศูนย์อยู่
เอ่อพี่ คือมัน
เศร้าแล้วล่ะ
ห้วยเอาหนีแน่นะผู้ใดอยู่ซื่อๆเมาถอนนี้หนองไว้ผูกไว้เด้ เป็นตาสั่งอีหลีเท่าตาเตบนี่แม่
ข่อยก็อยู่ซื่อๆได้ล่ะ
อย่าเว้าอยู่ซื่อๆอย่าเว้า คนแนวนี้ก็มีตีก็เห็นแต่เพียงว่าล่ะอยู่ซื่อๆ
โอ้ยข่อยก็หาวอยู่พ่อ
หาวเจ้าจะมาหาวไก่ไข่ได้ที่ หาวเฉียดปริมณฑลแย่ไว้เจ้าเนี่ย
ท่านเราไปเลยเนี่ย
บ่
จะได้ตู้กิน
พี่นี่มีเมียแล้วได้ล่ะ
โอ้ยยายพี่ถอพอเอ้ยกูขั้นเขียว ผีซะไปผีซะ
อีหยังก็ตามพี่กลับเมื่อบ้านพี่สิไปป่าผู้นั้นมาแต่งงานกับเจ้าคอยมักเจ้าหลายแล้วล่ะเด้อ
มองนี่ฟังบ่ขึ้นขี้หนูกู หาที่ใส่มึง
ฮะ
ขึ้นต้นดีดีปะนั้นรับปากเขาว่าสิบ่ต้มบ่ตัวเขาก็ซ้ำต้มซ้ำตัวเขาตัวนี้
ต้มใส่ตัวใส่เอา
มันตัวห่างวางสั่น
ว่าใส่
พี่มีเมียเลยเด้ขึ้นต้นงามที่สุดแต่ว่ามักเจ้าหลายข่อยที่กลับไปป่าเมียข่อยพะนะ
ก็แหงเบ้าความจริงปะนั่นตัว
ความจริงพี่บ้าทีหากินปันพ่อใหญ่แหวง
พ่อใหญ่แหวงเป็นอย่าง
ออกจากบ้านปั๊บละเมียข่อยตายเลยตัว ท่านบ่เว้าจังซั่นยานผู้สาวบ่เว้านำนั่นสิ
แม่นเยอะ
กลับไปฮอดบ้านเมียป่วยอีหลีเห็นบ่ล่ะทั้งๆที่ฮักกันอยู่ที่กล้าเว้าจนปลากินพริกกินเกลือเอาเอ้ยซ้ำสาบซ้ำแซงเขาอีกอย่างหนึ่งเขายังอายุหน่อยอยู่สมมุติว่าได้กับเขาอีหลีเจ้าก็ไปพ่อผู้สาวผู้ใหม่เจ้าก็สิปาเล่า
เอา บ่ ป่าอยู่มันมัน
นานทำลายอนาคตเด็กน้อยเขาอนาคตสิอาจสิสดใส
แน่
ปล่อยให้เขาไปซะ บ้านเมืองมีคือมีแปรเฮมีจิตมีจอมลูกมีพ่อมีแม่อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้รักผู้ใหญ่เถ่าโถมาแล้วว่างโตเสมอต้นเสมอปลายเขาก็นำหนาถือตาข้าอาศัยไผ่เพิงเข้าสันตัว
ครับครับครับ ครับผมครับผม
เนาะนางเนาะ
เออเว้าจั่งซี้จั่งเป็นตาฮักแหน่
โอ้โห มันคือจังคะแนนนำไว้แถวบัดนี้ไหม
แสดงว่าเป็นน้ำเฉด
มันต่างกันทีเลยอ้าว ได้ยินอยู่ตัวเขาว่าอย่างนั้น
โอ้ยได้ยิน
<laughs> ข่อยบ่ได้ลงสนามน้ำมูเด้ คนนั่งอยู่วัดจันทร์ฟุตบอลน้องเปิ้นเขาตักเอาเองแม่ <laughs> เงียร้อยมันต่างกัน นั่งตีน้องแนมตะสวบตบเลยแล้วเว้ย จีบสาวสิไปบอกยังหลายควมแท้ ไอ้สามเทือตัวตัวพิมพ์การ์ดเนี่ยหากินเลย
โอ้ ไอ้ปุ๊บตายปั๊บเลย
อืม เข้าใจผิดอีกแล้ว พิมพ์การ์ดบอลพิมพ์การ์ดขอบดำ
พิมพ์การยังไง
พิมพ์การ์ดหมายก็นกกันจังสีสีชมพูไม่ได้เอา
โอ้จะเป็นเพิ่นหวังหลายเนาะ
เพียง
อุ้ยอายุห่างกันกระดอกกระเดือ
คนสิมักสิหักกันเนี่ยอายุเนี่ยเขาถือแค่เพียงตัวเลขนั่นแหละเนาะ
แม่นความเจ้าอีหลีล่ะพ่อใหญ่
ว้า หนีพ่อใหญ่เนี่ย
ซุมผู้เฒ่าเมียเผลอ